สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน ตอนนี้กำลังมาเลือกซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มอยู่เซเว่นจ้า ทุกคน นี่คือเสื้อผ้าของฉัน และคุณดูเสื้อผ้าฉัน นี่คือเสื้อผ้าจ้า ซักผ้ากันทุกคน กดอยู่ สามกระสอบเลย สองร้อยไม่พอนะทุกคน ซักผ้าแต่ละครั้ง ทั้งอบ ทั้งซัก แล้วก็ค่าน้ำยาซักอีกต่างหากเนาะ เยอะ เปลืองขนาดทุกคนเลย เมื่อไรเครื่องซักผ้าจะมาจ้า เครื่องซักผ้า เบิ่งแล้วคือสิแบบว่าบ่ได้ซ่อมดอก ซื้อเครื่องใหม่ไปเลยนะ เพราะว่ามันอัน จะซื้อเครื่องใหม่เลย อีกถังหนึ่งทุกคน อันนี้เจ็ดสิบบาท ตู้นี้สิบสี่โลเนาะ ตู้นี้สิบสี่โลเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ เลย อันนี้ซักน้ำอุ่นพอ อ่า ได้เวลาเข้าเครื่องอบแล้วจ้า เอาเครื่องใหญ่สุด ยี่สิบ กิโล เจ็ดสิบ บาท เป็นคนที่มักกินน้ำแข็งมากทุกคน <laughs> กินน้ำแข็งดีดีเด้ ก่อนไงเป็นไดก็ยำเลย มาซักผ้าคนเดียวจ้า หลังจากที่ไปส่งลูกสาวไปโรงเรียนเนาะ กลับมาจากโรงเรียนก็เอาผ้ามาซัก แดดตอนนี้แบบแดดแห้งมากทุกคนเอ้ย แดดจ้ามากเลย บางคนเขาเจ้าก็แบบว่าเอาผ้ามาทิ้งไว้ แล้วเขาก็กลับ แต่ว่าป้าน่ะ แบบว่ากลับไปอยู่ห้องก็บ่ได้เฮ็ดหยัง ก็เลยแบบว่า รอเลย มาซักแล้วก็รอเอาผ้าไปทีเดียว อันนี้ก็คือของป้าเนาะ กำลังปั่นอยู่ กำลังอบอยู่ มันก็สะดวกสบายดีเดะเนาะทุกคนเอ้ย บ่ต้องเมื่อย แต่ว่ามันก็เปลืองเงินเนาะ เพราะว่ามันก็เปลืองมากกว่าใช้เครื่องซักผ้าอยู่บ้านเจ้าของซี้นะ เพราะว่าถ้าหยอดตามตู้ธรรมดา ตู้เครื่องซักผ้าธรรมดาก็ยี่สิบสามสิบเนาะ อันนี้ก็คือแบบว่าเครื่องแบบเนี้ยมันก็จะแพงแหน่ แล้วมันก็จะสะอาดกว่าเนาะ สะอาดกว่าแบบตู้หยอดที่แบบว่าอยู่ตามหอพักต่างๆนี่นะ ยกตัวอย่างเช่นเนาะ เครื่องอบเนี่ยแบบว่าตู้ใหญ่เลยยี่สิบกิโลจั่งซี้นะ มันก็ประมาณเจ็ดสิบบาท ตู้ซักก็ ตู้ซักผ้าก็ถ้ายี่สิบเจ็ดกิโลก็ร้อยสิบบาท ซึ่งมื้อนี้ปามีผ้าสามกระสอบเนาะ <laughs> จะบอกว่าหลายแรง เพราะว่ามันจะมีผ้านวม ผ้าปูที่นอนอิหยังต่างต่างนะ เสื้อผ้าก็ประมาณตะกร้าเดียวนั่นแหละ แต่ว่าก็เอาซัก อ่า ตะกร้าหนึ่งก็ผ้ามันก็หลายเนาะ เพราะตะกร้ามันใหญ่นะ ปาก็ซักประมาณเจ็ดสิบบาท ถ้าห้าสิบบาท ตู้เก้ากิโลอะ มองดูมันเหมือนจะมันน้อยเกินไปนะ แล้วก็ซัก อ่า ยี่สิบเจ็ดกิโล พวกผ้านวม ผ้าห่ม พวก อ่า ผ้าปูที่นอนเนาะ ประมาณร้อยสิบบาท สรุปมื้อนี้ใช้เงินไปทั้งซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มและซักผ้าก็ประมาณสามร้อยกว่าทุกคน สามร้อยเกือบสี่ร้อยพู้นล่ะ หรืออาจจะถึงก็ได้เนาะ บ่ได้บวกทุกคน สิ้นเปลืองอยู่เดะ แต่มันก็สะอาดแล้วก็สะดวกสบายนะ อยากให้อยู่บ้านมีแบบนี้เนาะ อยากให้อยู่บ้านมีแบบนี้ แต่ว่าด้วยความที่แบบว่าบ่มีอันนี้เนาะ แบบว่าตัวใน อยู่ในตัวเมืองอาจจะมี แต่ว่าอยู่ในบ้านป่าบ้านนอกอะ เหมือนตัวบ้านป่าเองก็บางคนเขาก็มีเครื่องซักผ้าส่วนตัวเขานะ แต่ว่าในครอบครัวป้านี่ยังบ่มีเนาะ นั่นล่ะ รวยเกินไปนะทุกคน ครอบครัวป้ารวยเกินไปก็เลยยังบ่มีเครื่องซักผ้า เดี๋ยวซักผ้าแล้วก็จะกลับไปหากินข้าวกินหยังเนาะ แล้วก็รอไปเฮ็ดงานอีกจักนิดหนึ่ง ใส่งานใส่หยังให้เขาเจ้าอีกจักนิดหนึ่ง แล้วก็สักบ่ายสองครึ่งก็จะไปรับลูกสาวเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็บ่รู้ว่าถ่ายได้จักนาทีแล้ว แต่ก็จะขอตัวลา เอฟ ซี ไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อจ้ะทุกคน ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วกลับบ้านกันได้จ้ะทุกคน